เป็นหัวห้องเฉย
สลับกันชนะ ผัดกันแพ้ชนะโอ้โห งั้นมันงั้นมันผมบอกเลยมัน เจ เค ชนะเยอะกว่ามาก อ๋อโอเค แต่ก็คือรวมๆสูสีใช่ไหมแต่ เจ เค จะชนะเยอะกว่าเหรอประมาณนี้ปะ
สามตัวสามไม้อะ
ตอนนี้แหละพี่
ไม้สองอะ
ต่างแค่หนึ่งถึงสองสกอร์โอ้โหต่างนิดเดียวเอง
เราขาดใครคนหนึ่งพอตอบได้ไหม
สามเมื่อกี้
ได้สตาร์ทาวแม่งซ้ำยากเลย
เขาไปไหนนะ
เปลี่ยนไหนเนี่ย
มาแล้วนะกำลังเข้านะ
แม่งให้ตัวละไม้แปะแปะแปะสามตัวไอ้เหี้ย
เหี้ยซ้ำอย่างกับแพ้ปากคอ
หลังๆ เอ เอส มาอ๋อโอเคครับ แสดงว่าแรก
นี่คืออะไรเราต้องกดสกอร์เราต้องกดอันนี้ใหม่ใช่ไหมแค่ skill ใช่ไหม
ก็น่าจะกดอันเดิมหมด map กูจำไม่ได้หรอก
แบบไอ้นี่ไง
จำไม่ได้หรอก
ๆ เอ เอส ชอบจองซ้อมกับ เจ เค
เราไม่ได้เลย
เออแล้ว เอ เอส กับ แอล เค อะครับมีใครรู้สกอร์ไหมเขาเคยซ้อมกันไหมแต่ แอล เค กับ เจ เค ไม่เคยซ้อมกันใช่ไหม ผมผมเลยไม่ค่อยรู้ฟอร์ม แอล เค เท่าไหร่เว้ย
เราชนะเกม
ที่ที่ผมไม่ค่อยพูดถึง แอล เค เพราะว่าผมไม่ค่อยรู้ฟอร์มเพราะเพราะผมปกติเวลาผมเข้าทวิตมาผมจะนั่งดูซ้อมบ้างใช่ปะ ผมจะเห็น เอ เอส ซ้อมกับ เจ เค บ่อยมาก แต่ว่าไม่ค่อยเห็น แอล เค ซ้อมกับ เจ เค เท่าไหร่หรือว่าเขาไม่ซ้อมกันวะสองแก๊งนี้ สองแก๊งนี้เขาซ้อมกันปะวะ แอล เค กับ เจ เค ไม่เคยเห็นเลย
ใครนะ
บอสอะ
ไม่มีใครได้ตีเถอะแบบนักแค่
ขาดใครเล็กไหมยังอ่ะ
มาแล้วมากำลังเข้าแล้ว อยู่หน้าพิมพ์อะ
ถูกแม่งเงียบจัดเลยวันนี้ เป็นไรวะพี่
อะไรนะ
เป็นไรวะเงียบจังวะ
ง่วงเหี้ย
เหี้ยเหรอหรืออะไร
ตลอดอ่ะ
เยอะ
เอ เอส เขายกให้ เจ เค เป็นครูรออะไรครับตอนผมซ้อมอ่ะผมพยายามนัดแต่ เจ เค นะเว้ย แบบพยายามทักแต่ เจ เค อะเพราะว่าซ้อมกับ เจ เค อะได้แผนโคตรเยอะผมบอกเลย J J อย่างเช่นสมมติผมไปซ้อมกับ สมมติอันนี้สมมตินะผมซ้อมกับ เอ เอส ใช่ไหมคือจะแบน skill เหมือนกันบ่อยมากเช่นแบบแบนปืนแบนหมอกแล้วก็วัดไฟกลางแต่พอเล่นกับ เจ เค อะโอ้โหสารพัดอะ เจ เค คือแบบมีหลายแผนจัดแบบแบนไม้ให้มีดเล่น แบนหมอกให้ปืนเล่นอะไรเงี้ยคือเล่นกับ เจ เค คือแบบ ที่สุดอะคือได้แผนเยอะมากอะ
จบแล้ว
แบบหน้ามี
อะไร
มีแล้วนั่นน่ะแบบหน้ามีแล้วนั่นน่ะทำไปเล่นไปแล้ว
อะไร
สามในห้าขอสามในห้า
เอาก็สาม
หรอ
เออ
เออ
มึงเอาสองเกมเลยไอ้บอสไอเด็กเหี้ย
ไม่แบบแรกมันมันโดนหักไม้มันโดนกดไม่ได้เล่นเลย
โอ้ มันคือขึ้นอยู่กับดวงชะตามึงและลูก
เจ เค กับ แอล เค ไม่เคยซ้อมด้วยกันครับเขารอเจอกันในแข่งทีเดียว
กบไอห้า
อ่าหวานเจี๊ยบอย่างนี้เชียร์มันอยู่อย่างเงี้ย โอเคอย่างนี้ได้อยู่ น่าน่าดูครับน่าดู
งบน้อยแต่แรงกว่าเพื่อนเลย
เดี๋ยวฉันโมโหนะต้องปัดลูกตบไว้
ไอ้สัตว์ แอคเขาเดี๋ยวปัดอะกิงกบ
เอางี้พี่ภูมิรอบต่อไปพี่ภูมิว่าพี่ภูมิความแรงสุดในแก๊ง
ไหมล่ะ
แต่ในแมปมันสับได้นะมันก็ให้บอสตาหนึ่งภูมิตาหนึ่ง
ไอ้บอสไม่ค่อยอยากจะรู้เรื่อง
เออก็เนี่ยสับนี่ไงสับนี่ไง
เล่นสุดเลยกูไอ้ซุยหลุยไอ้นี่นะกูดูซุยหลุยก่อน
พี่ภูมิสุดเลยพี่หลุยแพ้หรอ
แพ้ไฟแรกเหรอ ก็เฮียมันยังไม่ถึงเวลาเล่น
ยังยังยังไม่เล่นนะยังไม่เล่น
คนน้อยกว่ามั้งสิบกว่าคนเลย
หมายถึงโค้ชเหรอ
ใช่ตอนตอนโค้ดปืนสามเอ็มดีปืนหนึ่ง
อ๋อโดนโดนช็อตพี
ต่างกันสิบคน
พี่โปได้คุยกับพี่เธอบ้างไหมครับหมายถึงอาเธอร์เหรอครับ ผมกับพี่อาเธอร์ไม่ได้ทะเลาะกันนะ เผื่อเผื่อบางคนไม่รู้ ไม่ไม่ได้ทะเลาะกันครับผมกับพี่อาเธอร์ไม่ได้ทะเลาะกัน แค่ ต่างคนต่างทำหน้าที่ของตัวเองแค่นั้นเอง ล่าสุดที่คุยกันก็คือ ล่าสุดคุยกันว่าอะไรวะ เออ happy birthday กัน happy birthday กันน่าจะใช่ ผมไม่ได้ทะเลาะกับใครเลยเอาจริงๆเวลาผมเล่น ไอ ซี จริงๆนะผมอะ ผม ไอ ซี ร้อยจริงๆขนาดเวลาทะเลาะกับ Double Head ผมโดน Double Head บางทีผมโดนแชทลำด้วยนี่ใช่ปะแต่พอผมกลับมาก็เหมือนเดิม ก็คุยกับพี่ตั้มคุยอะไรเหมือนเดิมไม่ได้ทะเลาะไม่ได้โกรธเกลียดข้างนอกเลยผมไม่เคยไม่เคย
จะได้อยู่แล้วผมว่า
อาโปเชียร์ใครไหนบอกสิ
ตามบอก
อะไร
คือผมพูดแบบพูดตรงๆไม่ลำนะไม่มีลำนะคือถามว่าผมเชียร์ใครเหรอ
ตัวชุบไปเล่นตัว
แต่ผมขอคิดไปหนึ่งนะ
ตัวชุบปิดอยู่หน้าผาหินผาฟ้าไกล
เดียวนี่
ตอนเนี้ยผมเชียร์ Double Head อยู่เพราะว่าผมแทงแก๊ง Double Head ไป สองถ้า Double Head มันได้แค่สอง win อะผมจะได้ตังค์แต่ถ้าเชียร์ว่าใครจะแชมป์ ผมเชียร์
มียี่สิบสองอ่ะ
ผมว่าผมเชียร์ เดี๋ยวผมขอดูก่อนนะรายชื่อส่วนใหญ่ที่แข่งตอนนี้เพื่อนผมอยู่แก๊งไหนกันบ้างวะ ขอคิดแป๊บ
ไม่แปลกหรอกถ้าวอยี่สิบสองอ่ะ
ได้นะหรือเหนือกว่านะหรือ
บอลมียี่สิบสองแต่มีคนเป็นบอกว่า
เจ เค นี่ที่ผมรู้จักที่แบบ
โอเค
เพื่อนกันก็จะมีไอ้ปาร์คอันนี้คือที่รู้จักส่วนตัวเลยนะ มีไอ้ปาร์คคนเดียว ไอ้ปาร์คคนเดียวเลยที่เป็นเพื่อนอ๋อไม่ใช่นี่ไงมีพี่อาเธอร์และพี่อาเธอร์สอง ปาร์คหนึ่งพี่อาเธอร์สองที่แบบ เคยเล่นด้วยกันเป็นเพื่อนกันเลยอะแบบสนิทกัน แล้วก็มีใครอีกตึ๊ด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 
เอออยู่ไหนอะ
ตึ๊ดตึ๊ด ไม่มีแค่สองคน ส่วน เอส เอส ส่วน เอส เอส นี่ผมรู้จักเอฟ เพื่อนกันผมรู้จักเอฟ โจเซฟก็เคยเล่นแก๊งด้วยกันสอง ใครอีกวะ นึกแป๊บ ไออิมไออิมก็รู้จักไออิมได้แข่งไหมวะไออิมสาม แล้วก็ใครอีก เออพี่เนิร์ดพี่เนิร์ดเออ เจ เค สามสามใช่พี่เนิร์ดผมไม่เห็นชื่อพี่เนิร์ดวะ ลืมลืมไหนวะชื่อพี่เนิร์ดอ๋อนี่ไงเนิร์ดเอ็กอะไรวะเนี่ย สามคน เจ เค ฟองเหรอฟองฟองนี่ฟองนี่ผมเคยเคยแข่งด้วยอยู่ตอนที่แข่งสมัยตอนแข่งกับ ยู เอฟ อะที่ผมเล่นมีด แต่ว่าไม่ได้สนิทกันนะแค่แบบว่าพี่พี่มินเดอะบอสวินเทอร์เฟลเขาเอามารวมรวมกันใช่ไหม ตอนนั้นเดอะบอสวินเทอร์เฟลเขาเอาแบบพวกคนโหดมารวมกันเพื่อเล่นอะไรเงี้ยก็เลยไม่ไม่ได้คุยกันเยอะขนาดนั้นแค่มารวมกันแล้วก็แข่งเลยไม่ไม่ค่อยได้ซ้อมเลย ไม่ค่อยได้ไม่ค่อยสนิทกับฟองอะไรผมมาแค่รู้จักผ่านๆแต่ที่ที่มาเล่นแล้วคุยกันเลยก็ตอนนั้น
มีดแห่งหินผาซาไก
อ๋อเออรู้จักพิริยะด้วยใช่ ตอนนั้นแข่งกับพิริยะเคยคุยกันอยู่
เฮ้ยใครก็ได้ลงไปชุบข้างๆคนนึง
อะไรนะ ชุบไปกับชุบสิบ
ไม่อยากลงไป
เออใช่ไอมินไอมินไอมูมินใช่
ได้ปืนรู้เรื่อง
ไอมูมินนี่ก็สนิทอยู่เมื่อก่อน
เฮ้ยหินผา
เออไอสตีเวนได้ไอสตีเวนนี่สนิทสุดละ ไอสตีเวนอะเออ
ชุบไปอะไรวะ
เพื่อนผมอยู่เอสเอสเยอะ
ไม้
ไปอะไรวะ
ไม่ไม้
มันแบนข้างกันข้างกันขวา
ไม่เดี๋ยวเขาจะเปิดปืนไว้ปะลองนะ
ไม่รอรอพี่ตั้มรอเปิดหน้าเมนูนี้เลยไงพี่ชายหน้าหมอกอ่ะ
ก็เปิดปืนกับหมอกถูกปะล่ะ
ไม่ไม่ต้องต้องเปิดหมอกก่อนแล้วค่อย
เบบี้การ์ดดอเบบี้การ์ดผมผมผมไม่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 ได้รู้จักเป็นการส่วนตัวครับแค่พอจะรู้อยู่เพราะว่าเคยเห็นอยู่ แต่ไม่ได้รู้จักเป็นการส่วนตัวครับเบบี้การ์ด เบบี้การ์ดเคยอยู่ยี่สิบเอ็ดนี่ใช่ไหม ไม่ได้อยู่เซตเดียวกับผม อยู่คนละเซตกันก็เลยไม่ได้รู้จักกัน เบบี้เบบี้การ์ดจะสนิทกับวิลลี่มากกว่า
ก็ฆ่าให้ตายให้นั่นแหละ
เอาง่ายไม่ต้อง
เออเล่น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 ตรงกลางเล่นตรงกลาง
ไม่มา
เออสรุปผมเชียร์ทุกทีมอ่ะเพื่อนผมอยู่ทุกทีมเลยวะเชียร์หมดเลย สู้ๆอ่ะ ใครที่แชมป์ก็ถือว่ามึงประสบความสำเร็จเว้ยสู้ๆส่วนกู <laughs> บี บี ซี by ASAP กูขอนั่งดูก่อนนะกูไม่ไหววะเดี๋ยวกูขอลงแข่งในนาม ASAP เด้อปีหน้าปีหน้าค่อยว่ากัน
เปิดดิเปิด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 
เปิดปืนสวนกลับเปิดปืนเปิดปืนสวนดิ
เปิดแล้วเปิดแล้วก็เปิดให้แล้วหมอกก็เปิดแล้วเปิดหมดแล้วอ่ะ
เออมึงสู้ดิดับเบิลเฮดมึงเอาดิมึงไหว
ไม่ถึงนะ
ไม่เป็นไรครับ
กูตาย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 นะกูตายนะกูตายนะ
เนี่ยเห็นปะ เนี่ยมึงซัวแล้วคือถ้าสมมติ เจ เค คือถ้าดับเบิลเฮดเปิดปืนใช่ปะปุ๊บพี่เซิร์กจะเปิดหมอกสวนเลย เนี่ยคือ เจ เค แผนโหดเว้ยผมบอกให้ยิงไม่โดนหรอก
เปิดทุกอย่าง
เห็นปะ คือพี่ตั้มเปิดหมอกตอนที่แบบคนในประเทศหายไปห้าคนแล้วเว้ยแล้วทีเนี้ยจังหวะหายไปห้าคือ เจ เค อ่ะเขาจะยิงปืนได้เว้ย
ใจเย็นใจเย็น
แต่ไหวปะ
กูบอกว่าอย่าร้อง
ตายนะกูตายนะ
ดูดิคนหายไปแล้วสิบสามต่อยี่สิบแล้ว ยากอ่ะ
ปืนหมดแล้วปืนหมดแล้ว
ไม่ได้ไม่ได้
ตายไม่ตาย
โอ้ยยังแม่งกูสี่โมง
DMH เป็นคนเปิดหมอกปะไม่ไม่ใช่ครับ เจ เค เปิดหมอกก่อนครับคืออย่างงี้ครับพอพี่ตั้มเปิดปืนใช่ปะพี่พี่เฟิร์กจะ พี่เซิร์กจะเปิดหมอกสวนก็คือจะทำให้ดัมเบิลเฮดยิงปืนไม่ไม่เห็นเพราะว่ามีหมอกบัง ผมถึงบอกไงว่า เจ เค แผนเขาฉลาดครับอย่าอย่าสู้เลยเรื่องแผนอะแบนแบนไปเถอะแล้วก็วัดไฟ
ก็กูก็พูดก็กูก็พูดไปแล้วว่าให้เทตั้งแต่แรกพวกมึงไม่มึงชอบแบบ
มันต้องวัดเลยอ่ะมันต้องเอาปืนวัด
บอสเวงบอส
ได้ได้ได้
เปิดเปิดเปิดปืนไปเลยวัดไปเลย แล้วก็เล่น
กูก็บอกแล้วว่าเราต้องเทหน้าตากไอ้เหี้ยมึงไม่มึงไม่ต้อง
ปืนมาไม่ต้องถือนะ
คือตอนเนี้ยกูพูดจริงนะมึงไม่ต้องมาฉลาดเรื่องกด item ตอนที่มันไม่มีเวลาหรอกไอ้เหี้ยกูพูดจริงนะเทหน้าตักอ่ะคือทางออกเว้ย
ต้องวัดเลย
มึงเหมือนมึงไม่ค่อยรู้ความกันอ่ะกูกูพูดไปตั้งแต่ไหนแต่ไหนแล้วว่ามึงอ่ะเลิกคิดเถอะว่ามึงจะกด pattern ตามเขาทันอ่ะ
เอออันนี้จริงอันนี้จริงมึงต้องเทหน้าตักเว้ยมึงกด skill สู้ เจ เค ไม่ไหวหรอกจริงมึงวัดไปเลย
ยิงไม้เราก่อนแล้วการว่าเรา
ไม่ไม่ไม่
เออ
มึงถือปืนนะมึงรอมึงรอถือปืนเลยแค่นั้นแหละมึงรอถือปืน
เลย
ไม่ไม่ไม้
ปืนหมดเลยไหมไม่ได้
เนี่ยแต่ว่าดับเบิลเฮดอะจะซวยเพราะว่าตอนเนี้ยผมบอกเลยว่าพี่เฟอร์พี่เซิร์กอะ เจ เค อะเขารอเปิดหมอกอยู่พอดับเบิลเฮดเปิดปืนอะรอดูนะ
นั่นแหละเนี่ยมึงใส่สุดเลยแค่นั้นแหละ
รอดูนะ
เอาเลยมาดิ
เดี๋ยวเขาก็เปิดหมอกแล้ว
ใส่สุดเลยแค่นั้นแหละมึงอย่ากลัว
มามาทางขวา
เอาเลย
มึงส่งไม่ได้
เรียบร้อยเห็นปะเรียบร้อยเปิดหมอกแล้วแล้วทีเนี้ยดับเบิลเฮดอะยิงปืนโดนไหมไม่โดนหรอกมีหมอกอะโอกาสโดนอะมีแต่น้อยแต่ตัดตัดไปตรง เจ เค รู้ไหมเขาจะเปิดตอนไหนตอนหมอกหายแล้ว เจ เค จะเปิดปืนนี่แหละแผนของ เจ เค อะเนี่ยเดี๋ยวหมอกหายปุ๊บ เจ เค จะเปิดปืนแล้วแต่ตอนนี้ เจ เค ยังไม่เปิดปืนเว้ยเนี่ยแผนของเขาอะฉลาดปะล่ะเอาไอ้เหี้ยเปิดแล้วนี่ว่ะเว้ยแล้วกูพูดตั้งนาน
เปิดแล้วนะน้องเปิดหมดแล้วกูเปิดหมดแล้ว
แต่ผมมาอ่านขาดจริงเพราะตอนซ้อมอะ เจ เค ได้แบบนี้เลย
เฮ้ยโดนซ้ำฟรีตรงกลางอ่ะ
โดนซ้ำว่ะ
ไอ้เหี้ยหักหน้ากูจัดเลย เจ เค
พี่เจพี่เจอยู่ขวาพี่เจพี่เจ
คนเท่า
คุยเกือบอ่านขาดละไม่แต่ตอนผมซ้อม เจ เค เขาทำอย่างนี้จริงๆเขาทำอย่างนี้จริงๆตอนซ้อม เจ เค อะตอนนี้เขาอาจจะแบบเปิดสู้ไงเพราะว่าสสกอร์มันแบบเริ่มตึงมืออะไรเงี้ย
กูโดนจับกูโดนจับเยอะกูโดนจับเยอะกูโดนจับเยอะมาก
คนคนเท่าคนเท่า
คนเท่าคนเท่าใจเย็นใจเย็น
เฮ้ยไหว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 โอ้ยโอ้ตามตายไหวไหวเดี๋ยวเพมึงสู้เว้ยมึงสู้ดิมึงไหวมึงเอาหน่อยเอาวินหนึ่งเอาวินหนึ่งเอาวินหนึ่งยังดี
ไปเล่นไปเออเท่าเท่ากัน
เออมึงไหวอยู่
มีชุบเพื่อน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 
มึงไหวอยู่เออมึงไหวเอ้ยเดี๋ยวมันเฮ็ดไหวเอาดิเอาดิโอ้ยสวยสวยอุ้ยไหวไหวสู้หน่อยสู้หน่อยสู้หน่อยมึงไหวมึงไหวเอาดิมึงเอาดิไม่ลองมวยลองมึงเอาดิสู้สู้กูเชียร์มวยลองเออสวยกูเชียร์มวยลองสวยสู้หน่อยเดี๋ยวมันเฮ็ดเอาหน่อยเอาหน่อยวิวิคนเท่าคนเท่าเจ็ดคนหกคนวิวิลีลีพี่ตั้มลีให้ขึ้นลีเพื่อนให้ขึ้นพี่ตั้มพี่ตั้มใจเย็นพี่ตั้มก้มก้มพี่ตั้มก้ม
งั้นงั้นเดี๋ยวผม
พี่ตั้มก้มพี่ตั้มก้มดิไม่ชูป่ะพี่ตั้มไม่ชูป่ะเออโอโอเจเคลีโอดับเบิลเฮดลีลีไม่สู้ว่ะดับเบิลเฮดตีสู้แต่ลีไม่สู้ เจ เค ว่ะ โหดับเบิลเฮดรีไม่สู้รีไม่รีไม่ทันแล้วสวยแล้ว โหเกือบชนะแล้วดับเบิลเฮดเกือบชนะแล้วเมื่อกี้
เออใช่
ทำไมเราไม่วิ่งไปชุบไกลๆวะ
เจ็ดพันแปด
สวยแล้วสวยแล้ว
สไลด์อ่ะมึงจะชุบสไลด์กันหาพ่อ
เออถ้าเมื่อกี้ไม่สไลด์
สวยวะ
ไม่หัวจุ่มอ่ะมันมันไม่ตายหรอกถ้าเพื่อน
เมื่อกี้คนเท่านะเมื่อกี้เจ็ดต่อเจ็ดเล่าแต่ว่า เจ เค รีแม่งโหดชิบหายแต่ดูดับเบิลเฮดดิรีรีไม่สู้อ่ะดับเบิลเฮดรีไม่สู้ แต่ไหวไหวมึงสู้ได้ไหวไหว
ไม่บอร์ดแรมบอร์ดแรม ซี พี ยู
เออเฮียเวลาตายแม่งโอ้โอ้โอ้กันหมดเลยวะเวลา
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไรอย่างนี้แหละอย่างนี้แหละไดมอนด์เฮดไอสัตว์
สวยแล้วสวยแล้ว
มันหมดแล้วปะใช่ปะ
ยังยัง
ยังไม่แพ้ยังไม่แพ้เลยเกมนึง
เราแก้
เหลือเกมนึงเนี่ยเนี่ยแบนปืนเลยพี่ตั้มมึงแบนปืนเลย
มึงไม่ได้ตีเลย
มึงแบนปืนกระหมอกเลยมึงวัดไฟไปเลยพี่
มันโดนยิง
แต่กูว่าตอนชุบจุ่มเสาแม่งลำก็ได้นะ
แต่ตอนนี้ตอนนี้ก็ให้ตอนนี้ก็ให้ผมเล่นเลยแค่นั้นแหละ
ตรงนั้นมัน
แบนปืนกระหมอกไปเลยพี่ตั้มไหว เอาเลย
ยังไงต้องต้องมีคนเกิดสักคนหนึ่งเว้ย
อย่าร้องดิอย่าร้องดิ
ไม่อย่างน้อยก็ได้รู้แล้วว่าเล่นยังไงเนี่ย
เมื่อกี้มันชุบเราชุบเยอะนะแต่ว่าไม่เกิดสักคนเลย
ตอนมึงราวแรกนะ
เกือบชนะแล้วเมื่อกี้เกือบชนะแล้ว
มึงก็รู้นี่
เกิด
คนรู้นานแล้ว
เกิดเกิดยากเลยเมื่อกี้
เมื่อกี้เกือบชนะแล้วเมื่อกี้
เอาไม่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 ตัดตัดมาเล่นใหม่เลยช่างแม่ง
ถ้าไม่ลำอ่ะเกิดหมดเลยเมื่อกี้
เมื่อกี้กูตีกูไล่ตีตรงเสาอยู่นะไอ้เพื่อนสไลด์มาโดนไม้
ไอริสตัวโอ้ตัวคางเลยโอ้ไอริส ไอริสมึงโดนแชทดับเบิลเฮดลำบ่อยเนาะ มึงอยู่ดับเบิลเฮดจริงไหมเนี่ย
ด่านนี้ก็มีเสานะด่านนี้ก็มีเสา
มีเสาทุกด่าน
ลองลองเปลี่ยนไหมเปลี่ยนเป็น
เสาทุกด่านมีเสาทุกด่าน
ให้แบบไม้เราได้เล่นดีกว่า
ไม่ผมตอนนี้ผมเชียร์มวยรองอยู่ไง เชียร์ดับเบิลเฮดอยู่มันมวยรองผมผมอยากให้มันชนะไงมันจะได้สูสีกับ เจ เค อย่างน้อยถ้าไม่ชนะก็ได้สกอร์ติดมือ
ตามแผนปกติเลย
ชุบไว
มีมี damage ปะ
หมอกไหมแบนหมอกไหมหมอก
แบนหมอกพี่ตั้ม
ไปแล้วมึงต้องมึงต้องได้เล่นไม้
เออสวยสวยนี่แหละนี่แหละผมบอกเลยไหว
ว่าเหรอ
ผมว่าดับเบิลเฮดไหวจริงๆมันควรแบนอย่างนี้ตั้งนานแล้วเว้ยพี่ตั้ม ผมว่าไหวผมรับประกันเลย ผมดูออกเลยว่ายังไงดับเบิลเฮดก็ชนะ win เนี่ยผมดูออกจริงนะ
แผ่นเนี้ยแผ่นเนี้ยแผ่นเนี้ยคือไม้เป็นหลักเลยแค่นั้นเลย
เออ
ง่ายๆเลย
มึงไหววงไม้มึงไหวดับเบิลเฮดมึงอย่าแผ่วไอ้เหี้ย ผมรับปากเลย ว่าดับเบิลเฮดสู้ได้ถ้ามันกด skill สู้อย่างเงี้ย ไม่โม้จริงๆมันควรแบน skill อย่างนี้ตั้งนานแล้วเพราะ skill ก่อนหน้าเนี้ยสู้ เจ เค ไม่ไหวหรอก skill ก่อนหน้านี้ให้ เจ เค เขาเล่นปืนเล่นหมอกอ่ะสู้เขาไม่ได้หรอกจริง
ให้ได้ให้ดีแค่นั้นพอมึงเล่นในสี่เหลี่ยมนั้นให้ดีแค่นั้นพอโอเคปะ
เนี่ยเนี่ยผมบอกเลยยังไงยังไงดับเบิลเฮดก็ไหว ไหวไหวยังไงก็ไหวผมบอกเลย
เล่นเล่นเล่นในสี่นั้นให้ให้เคลียร์แค่นั้น
รอดูรอดูไหวร้อยอ่ะ
เล่นในสี่เหลี่ยมเล่นในสี่เหลี่ยม
รอดูนะ
เล่นในสี่เหลี่ยมนั้นเล่นในสี่เหลี่ยมนั้น
เห็นปะเห็นปะเห็นปะ เห็นปะเห็นปะเชื่อยัง ดูคิวดิ
ชุบได้ดิชุบได้
เห็นปะ เห็นปะผมบอกแล้วมันควรแบนอย่างนี้ตั้งนานแล้ว ดูคิว
ได้นะชุบไวนะชุบไวนะ
ดับเบิลเฮดชุบหน่อย ไอ้เหี้ยคนเออคนเท่าแล้วชุบอีกดับเบิลเฮดดับเบิลเฮดชุบ ชุบ
ชุบไวได้นะ
เฮ้ยไอ้เหี้ยอย่าแพ้ดับเบิลเฮดชุบ ชุบโอ้ ชุบดิ ไอ้เหี้ยมึงเกือบชนะแล้ว มึงไม่ชุบวะ มึงเกือบชนะแล้วเมื่อกี้โอ้ คนแม่งสิบต่อสิบแล้ว คนนำแม่งอยู่คนนำเขาแม่งอยู่สองวิไอ้เหี้ย มึงเกือบชนะแล้ว
หมอกอะปัญหาเว้ย
ใช่ว่าหมอก
หมอกปัญหามันก็ รอรองั้นอ่ะ
ไม่เมื่อกี้เขาอะอ้อมมาหลังเว้ย
ไหววะวันไหนวะโป้ยพี่ไม่ใช่พี่คืออย่างงี้พี่คือ คือในประเทศแม่งไม่ชุบไอ้เหี้ย ว่าแล้วไอ้เหี้ยทำไมแพ้ เจ เค มึงไม่ชุบเว้ยเพื่อนเอาใหม่จิน พี่ตั้มมึงไหว อย่าแพ้ไอ้สัตว์ เปิดมาคิวมึงเท่ากับเป๊ะเลยสิบต่อสิบเลยเมื่อกี้
เราไม่จับกลุ่มอะแบบแบบมาโดนลุมเบอร์ตายลุมเบอร์ตายตาย
แต่เมื่อกี้ม้ามันตายสามมาเปิดอะ
โอ้หวยเสียหน้าหมด กูสานั่งดูพี่ตีมากูก็จะมานั่งวิเคราะห์เล่นกับเขาซะหน่อย ทำกูเสียหน้าหมดเลย กูไม่อยากวิเคราะห์ละ
ไม่ทันไม่ได้เว้ย จับกลุ่มไหมจับกลุ่มไหมใครเล่นด้วยกันไหม
ก็กูก็บอกให้ไปเล่นในสี่เหลี่ยมนะแค่นั้นแหละ
สี่เหลี่ยมเสาสี่เสา
ก็บอกก็บอกมึงจะเล่นเสาซ้ายหรือเสาขวามึงพูดเลยก็ได้ตอนเนี้ย
ไหวดัมเฮดมึงไหวจริงนะ
ซ้ายซ้าย
มึงไหวนะเว้ยมันพลาดนิดเดียวเว้ยดัมเฮดมันพลาดนิดเดียวนะถ้ามันไม่ไหวมันแพ้ตั้งแต่เริ่มแล้วดูดิเวลามันเปิดมาสกอร์มันสิบต่อสิบแล้วอะสกอร์มันเท่ากันเลย
มันได้ไม้อ้อมมาสี่ตัว
มึงไหวดัมเฮดไหวเอาหน่อยเว้ย
มึงอย่าไปคิดเยอะเลยเลยมึงอย่าไปคิดเยอะเลย
ไม่ต้องคิดเยอะไม่ต้องคิดเยอะ
วิ่งใส่เลยมึงใส่เลยใส่
เออ
ชุบไวอะไรไวแค่นั้นแหละมึง
เออ
ไวอ่ะ
เออ
กูบอกให้เล่นซ้ายแค่นั้นแหละ
เออ
เล่นซ้ายเล่นแค่ซ้ายอ่ะ
เออ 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 เออโอ้ไอ้เหี้ย ชุบอีกตั้มไม่ต้องเล่นตั้มมึงโมงไอ้เหี้ยมึงไม่ชุบมาตั้ม กูเห็นมึงโมงทุกรอบเลยแทนที่มึงจะวิ่งชุบกูไม่ไหวละ เออชุบหน่อย
ไม้ลั่นไม้ลั่น
เออตั้มชุบมึงไม่ต้องเล่นละ กูเห็นหลายเถื่อละมึงเล่นทีไรมึงฟรีตลอดเลยเออชุบ เออ สวย ชุบให้เกิดเออไหวไหวสวยสวยมึงเอาหน่อยนะมันเฮดมึงเอาหน่อยมึงเอาหน่อยมึงไหวมึงไหวเออ
เอาหน่อย เอาเอาวงนี้แหละ
เออชุบอีกชุบอีกสวยพี่ตั้มเห็นปะผมบอกแล้วมันไหวถ้ามันเล่นแผนนี้ตั้งแต่เริ่มอ่ะมันสูสีกว่า เจ เค ตั้งแต่แรกละ มันมัวแต่ไปปล่อยปืนให้ เจ เค เล่นด้วยเออสวยตั้มพี่ชาย เอาดิพี่ตั้มปิดตัวชุบดิ ปิดตัวชุบดิ
ไม้อย่าชุบดิ
เออ
ใครว่าไม้อ่ะ
ปิด เนี่ยเห็นปะเดมเพชนะละ วู้กว่าจะชนะไอ้เหี้ย เครียดเลย ถ้ามันถ้ามันแบน skill อย่างเงี้ยมันโอกาสสูสีเยอะกว่านี้อีกตอนแรกมันปล่อยให้ เจ เค เล่นปืนนิดเดียวมันมันพลาดนิดเดียวเว้ยดัมเฮดอ่ะ
วงวงวง
มันพลาดนิดเดียวจริง
ไม่อันนี้อันนี้
ไอ้วัดไฟตรง
วัดไฟตรงนะไม่มี skill นะไม่มี skill นะ
เออสวยสวยวัดไฟตรงโอกาสมึงชนะโคตรเยอะมึงฟังวัดไฟตรงโอกาสชนะมึงโคตรเยอะ
ไม่มี skill
เอาเว้ยเอาเว้ย
พอเหลือเท่าๆอ่ะต้องรีบชุบ
มึงไหว
ชุบไว
ถ้าเราถ้าเรานำต้องรีบชุบให้มันเกิดเยอะกว่า
เออใช่ใช่
แล้วก็ไปปิด
มึงไหววัดไฟตรงโอกาสชนะมึงเยอะพี่
ไฟตรงไฟตรงไฟตรงมามามา
ไหวไหวไหว
ขอละลั่นเนาะ
ไม่มี skill แล้วไอ้เหี้ยเนี่ย
บอสเดินอ้อมมาเดินอ้อม
ชุดเดียวหายเลย
อันนี้มันต้องเล่นไฟตรงเหมือน
มึงไหวมึงไหว
เดียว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 มีแค่
กูขอแล้วตั้มเปิดมามึงวิ่งวนก่อนนะพี่มึงอย่าวิ่งเล่นมึงเล่นทีไรมึงตายตลอดเลย
สู้ไหวซ้ายเลยขอเสาไหนเสาไหน
ตายตายตาย
มาซ้ายมารวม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 ซ้ายมามารวมซ้าย
ข้ามข้ามเลนกลางนะอย่าข้ามเลนกลางนะ
เอาไปดิเลนซ้ายก็ซ้ายดิอย่าแยกดิอย่าแยกอย่าแยกอย่าแยกแยก
เออเออสวยสวยสู้ดิ
วิ่งชนเลย
สู้
ชนแล้วเพื่อนวิ่งชนแล้ว
สู้
ถามมาเลย
สู้ สวย สวยสวยสวยเปิดสวยมากอุ้ยอุ้ยโดน
ไม่หันมานะ
ยัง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 สวยพี่ตั้มพี่ฉลาดมากวิ่งวนไว้พี่ตั้มวิ่งวนไว้
เพื่อนหนึ่งเพื่อนหนึ่ง
เออสวย สวย วนไว้วนไว้พี่ตั้มวนไว้ เออพี่ตั้มสวย สวย สวยพี่ตั้มเอาดิพี่ตั้มชูเพื่อนชูไปบอสชูไปบอส
อย่าตายนะ
คนเท่าคนเท่าคนเท่า
โอ้กูโดนสนับจับไหว
ตามตามตามใจเย็น สวยสวยชูไปบอสให้เกิดพี่ชุบชุบเออ ไหวไหวดับเบิลเฮดชุบอีก ไหวไหวไหวไม่ยาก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 พี่ตั้มลำพี่ตั้มลำพี่ชายลำลำเออลำกดทีบกดทีบ ไหวไหว ไหวไหวมึงไหวเออเกิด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 ไม่เป็นไรพี่ตั้มไม่เป็นไรไม่เป็นไรคนอื่นแบกดิ เออยื้อยื้อไหวไหวไหวรีอีกดับเบิลเฮดรีอีกเออสวย
เดี๋ยวไม้พี่จิน
เฮ้ยไม้ไปตีเว้ย
วินเดียววินเดียว
ไม้อย่าชุบไม้อย่าชุบมึงต้องฆ่า
เออ
ไม้
กูไม่น่าวัดเยอะเลยว่ะ
ไหว ไหวไหวมึงไหว
ต้องฆ่า
ไม้ไปเล่นวงกลางไม้ไปเล่นวงกลางเพื่อนไม้เสียเวลาไม้ใครวะไปเล่นวงกลางเพื่อนเสียเวลาใครวะน่ะโอ้ เจ เค กลางคืน โอ้ เจ เค กลืนว่ะ
ไม่วงปิดดิจินไอ้เหี้ย
เจ เค วงกลางกลืนว่ะ
จะลำพี่จินเฮ้ยสวยเบล
โอ้แพ้ว่ะเฮีย
ระเบิดไปดิไหมระเบิดไปดิ สวย
ไม้ลั่น
ม่อนไหวม่อนไหว
ไม้ลั่น
โอ้กูตาย
โอ้แพ้ว่ะเฮียโอ้แพ้โอ้โอ้ดับเบิลเฮดแพ้ว่ะ
ระเบิดไปได้อยู่
โอ้ดับเบิลเฮดแพ้ว่ะ
พี่ลำไปอะไร
กูชุบไปเยอะมากเลยนะ
พลาดแค่ พลาดแค่
ไม่
เอางี้เอางี้ไหนๆก็แพ้แล้วเอาไฮไลท์ดิเอาไฮไลท์ดิ
กูโดนสนับตั้งแต่ต้นเกมอ่ะไอ้เหี้ยไม่มีใครขัดให้กู
อาจจะยังอาจจะยังไม่เป็นไรพี่ชายเต็มที่ละสวยละ ถึงกูทั้งเชียร์กูทั้งเสีย สองเอ็ม เนี่ยเต็มที่ละ เก่งละเออเก่งละเก่งละเออเก่งละอันนี้อันนี้อันนี้เล่นต่อปะหรือว่าแพ้เลยวะ
เพื่อนเราไม่มีใครไปเล่นตรงเสาเลย
อันนี้แพ้เลยปะหรือว่าเล่นต่อวะเดี๋ยวเดี๋ยวฟังนะภาคก่อน
อันนี้คือจบแล้วถูกไหม
จบแล้วอะ
ไม่ยอมเสียพลาดตรงนี้ครับแล้วเรียบร้อยครับผม ทีมที่ได้ผ่านเข้ารอบต่อไปนะครับ แล้ววันนี้เก็บแต้มไปได้สามต่อศูนย์เกม นั่นก็คือ
โอ้ไอ้เหี้ย
ชื่อเต็มไหมชื่อเต็มชื่อเต็ม
โอ้ไปนึงกูแทงแก้แป๊บดาบเทสแม่งทำกูเสีย สอง เอ็ม โอ้กูนั่งเชียร์แทบตายมวยรองเย็ดเป็ด กูขอแทงแก้แป๊บ คู่ต่อไปคู่อะไรวะเซร่านะ